ใครที่ต้องการเปลี่ยนบัญชี ig จากบัญชีธุรกิจให้กลับไปเป็นบัญชีส่วนบุคคลตามเดิม คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับเตยที่ช่องเตยศรีสตอรี่เช่นเคยนะคะ หลังจากที่เตยได้ทำคลิปสอนตั้งค่า ig ให้เป็นบัญชีธุรกิจไปนะคะ ก็มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ถามกันเข้ามาว่าวิธีการตั้งค่ากลับนะคะ ให้เป็นบัญชีส่วนบุคคลตามเดิมนั้นทำยังไงนะคะ วันนี้เตยก็จะมาสอนนะคะ การตั้งค่าบัญชีธุรกิจให้กลับไปเป็นบัญชีส่วนบุคคลตามเดิมนะคะ ไปเริ่มกันเลย ให้เพื่อนๆเข้าไปที่แอป ig นะคะ แอป Instagram นี้เลยค่ะ กดเข้าไปเลย จากนั้นกดไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะตอนนี้บัญชีของเตยนะคะ เป็นถูกตั้งค่าเป็นบัญชีธุรกิจนะคะ บัญชีธุรกิจนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับแม่ค้าออนไลน์ในการขายของขายสินค้าใน ig นะคะ ก็จะสามารถกดดูข้อมูลเชิงลึกได้นะคะ แล้วก็สามารถดูได้เลยว่ามีใครเนี่ยบันทึกโพสต์เราไว้บ้าง หรือว่ามีใครที่แชร์โพสต์ของเราไปนะคะแล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือสามารถกดโปรโมทโพสต์ได้นะคะสำหรับบัญชีธุรกิจสำหรับใครที่ไม่ต้องการใช้บัญชีธุรกิจแล้วนะคะ และต้องการกลับไปเป็นบัญชีส่วนบุคคลตามเดิมให้กดตามนี้เลยค่ะ กดที่ขีดสามขีดด้านบนนี้นะคะ จากนั้นให้เพื่อนๆเลือกไปที่คำว่าตั้งค่าค่ะจากนั้นกดเข้าไปที่คำว่าบัญชีค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะเลื่อนลงนะคะไปที่ด้านล่างสุดเลย นี่นะคะ จะสังเกตเห็นคำว่าประเภทบัญชีนะคะ ที่เป็นตัวหนังสือสีฟ้านี้นะคะ ให้กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นให้กดไปที่คำว่าสลับไปใช้บัญชีส่วนตัวค่ะกดเข้าไปเลย ระบบนะคะก็จะถามว่าเราต้องการเปลี่ยนไปใช้บัญชีส่วนตัวใช่ไหมนะคะ ก็คือบัญชีส่วนตัวเราก็จะไม่สามารถดูข้อมูลเชิงลึก แล้วก็จะไม่สามารถกดโปรโมทโพสต์ได้นะคะ ก็ให้กดไปที่สลับไปใช้บัญชีส่วนตัวค่ะ จากนั้นให้กลับไปที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะคะ รีเฟรชนิดนึง แล้วก็เข้าไปดูที่โพสต์นะคะ นี่ค่ะ คำว่ากดโปรโมทโพสต์แล้วก็การดูข้อมูลเชิงลึกก็จะหายไปแล้วนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะสามารถเปลี่ยนจากบัญชีธุรกิจนะคะ กลับไปเป็นบัญชีส่วนบุคคลได้แล้วค่ะ
ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้นะคะมีประโยชน์นะคะเตยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เตยด้วยนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ